ยังเหลืออีกไง
ที่ว่าสิย่ำปลาดาวสู้กินเขาเว้ย
บอกพ่อแม่มันเป็น
แม่หน่อยสิซื้อให้ไม่อยู่หรอก
เอามันเป็นแนวนี้
เดี๋ยวแต่ตัวนี้เห็นเหมือนพี่มอสใส่ใช่ไหม
ไม่
คนละตัวอีก
ของพี่มอนนะคะเยอะ
ของพี่มอสขาดกว่านี้อีกแม่ซื้อปะ
โอ้เหลียวเบิ่งแม่บุดา
พี่มีเสื้อสไตล์นี้นะแต่ว่าพี่ไม่กล้าใส่
ทำไม
ไม่พี่ตุ่นใส่ดูแพงอยู่ ถ้าเราใส่จะเป็นอีกแบบนึง
ใช่ถ้าเราใส่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
เนี่ยว่าพวกยนต์เนี่ยมันขาด
เป็นหัว
แม่หน่อยว่าแม่หน่อยจะซื้อให้
ซื้อเสื้อขาดมาใส่บ่
แม่หมอดจ๋อเอาไว้ในตู้โดน
สีอันขาดแล้วยังสีเก่าพร้อมเดียว
เสื้อป้ายเสื้อป้าย
มาได้เลยค่ะมื้อนี้ตลาดเพิ่มสุข เกตเวย์บ่
พ่อเอกแล้วมาด่าไก่เอาไปเลยเนี่ย
ฮ้อนอ่ะ คาดการณ์ผิด เปียกหมดเลยทั้งไหน
ที่พลังเงียบแล้วลูกเด้อ
โอ้
สนับสนุน
เงียบ
สนับสนุนตู้ตลอดแต่ว่าพอบ่เปิดเผยดอกเพราะคนที่นี่แหละ
แต่ตอนนี้พ่อ
อยากออก
แต่ตอนนี้คนเห็นผลเห็นพ่ออะไรแล้วจ้ะ
ดูแล้วดูแล้วเอาพี่หมอน
แล้ว พ่อมาเปิดเผยสั้น
เอาอยู่นี่ไม่โรงงาน
มีโรงงาน
ตอนนี้ขายอาหาร
สู้แล้วลูกเด้อพ่อไปเข้าเรียน
บ่แม่นสิได้ไปนั่งรถอีกรอบนึงบ่สิได้หวยล่างหมดเลย
พุ่นเลี้ยงหลานอยู่พุ่น มื้อนี้สคริปต์ใหม่โชว์ใหม่บ่ ผู้ใดมาบ่ได้เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ บัตร 1 วัน 100 บาทค่ะสำหรับ ท่านที่มาบ่ได้ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ ไม่รับโอน อุ๊ย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>
เพราะเป็นหยังมันไปอยู่แล้วล่ะ
บูจ่ายเอง ป๊าดซื้อเองจ่ายเองอ่ะ เหมาหมดเลยไหม <laughs> โอ้เพิ่นมีโรงงานอีหลีพี่เราเป็นสาวโรงงานตัวน่ะ เดี๋ยว เพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นก็สิมาดอกค่ะ
เลี้ยงก็ได้เอา จ่ายหรือยัง เลี้ยงก็ได้เอาเดี๋ยวเลี้ยงเอง เดี๋ยวเลี้ยงเอง
บู
ไม่เป็นไร
เพราะว่าถูกหวยนะ เดี๋ยวซื้อขนมให้ก็ได้
เวทีเครื่องเสียงพร้อมแล้วค่ะตอนนี้ หวานบ่ หวานบ่
เปล่ามันสิเฮ็ดให้
ผิวดี ผิวใส หวานบ่เอา ยิด ยิด ลิด
แล้วก็สีเขียว
ลิดไปเที่ยวไหนมา ป้าว่าแล้วอลิสหาย เมื่อวานน่ะอลิสหาย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นลิสเลย
มีเป็น
คุณอะ
บะหมี่ขาวบะหมี่
ใครอ่ะ เขาก็มาด้วยกันสองคน
มันจะเป็นสีม่วงแล้วก็ลูกติด วันนี้ถึงตีหนึ่ง
มื้อนี้บ่เกินตีหนึ่งจ้ะ
มาก่อนเส้นไหน
จักหน้อยก็น่าจะเริ่มแล้วประมาณทุ่มหนึ่ง
วันนี้ถึงตีหนึ่ง
จ้ะ วันนี้ได้ไม่เกินตีหนึ่ง
แล้ววะ
เที่ยงคืนครึ่งไม่เกินตีหนึ่งว่าซั่น
ตอนแรกว่าสิให้ฮอดแต่เที่ยงคืนเลย
แม่นเพิ่นว่าได้ประมาณครึ่งเที่ยงคืนครึ่ง กำนันแล้ว เคลียร์เวลา อยู่
โอ้ยซ้ำหัวอันซ้ำหัวอลิสเลย ซ้ำหัวอลิสเลย
เขาก็เปิดเร็วเนี่ยเป็นที่รักของหลาน
แม่นแม่เห็นวิกกี้ดูดว่าหั่นน่ะ
ดมเอาหันหมดเลย
เราหายดีแล้วก่อน
ซาลาเปา ชมอยู่กทมโอเคครับรู้จักลำลูกกาครับผม
ฝากคนหน่อยลูก
มื้อนี้มีฉากสมจริงเด้ มีต้นไม้มีเสาไฟต้นไม้แบบ ต้นไม้อยู่หน้าเวทีเลยอะ กระหอกดอนได้คือต้นไม้ของแท้เลยอะ ฉากมื้อนี้ฉากสมจริงมาก
แม่จะมาจากเชียงใหม่มาอยู่มาเที่ยวพัทยาแล้วก็จากพัทยามานี่
ถึงพัทยาแล้ว
มาได้เลยค่ะ
ก็อยู่พักอยู่พัทยา
ตลาดเพิ่มสุข
จะแบบ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณ
เกียก็ไปสองรอบเนาะ